ครับในส่วนนี้จะเป็นตัวกันไฟกระชากนะครับ ที่ไว้ใช้สำหรับหน่วงไฟ ก่อนเข้าเครื่องทำน้ำแข็งหรือเครื่องชงกาแฟครับพี่ก็วิธีใช้งานของเขาครับ ก็ง่ายๆเลย ก่อนที่พี่จะเสียบ ตัวปลั๊กของเครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยเข้าตัวกันไฟกระชากอ่ะพี่ต้องทำการ เสียบตัวกันไฟกระชากทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้เขาชาร์จเป็นเวลา3 นาทีครับพี่แต่เขาจะนับเวลาถอยหลัง ครับตอนนี้เขาก็เหลือเวลาอีกแค่1 นาทีครับแต่ทีนี้เขาพร้อมแล้ว ทีนี้พอ เขาขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ พี่ให้พี่เสียบใช้กับเครื่องทำน้ำแข็งได้เลย
ถึงเขาจะทำไม่น่ากินมากแต่มันก็น่ากิน
ครับ ในส่วนของประโยชน์ของตัวสำรองไฟตัวเนี้ยครับ มันจะคอยหน่วงไฟตอนที่เวลาบ้านคุณลูกค้ามีไฟตกไฟกระชากครับ ตัวเนี้ยก็จะ save ให้ตัวเครื่องอ่ะ ในขณะที่เขาทำงานอยู่อ่ะคอมมันไม่ดับไปเลย ก็จะเป็นการหน่วงไฟครับพี่ เพื่อ ยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่อง ก็จะมีเท่านี้ครับพี่ขอบคุณครับ